สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้จะพามาแหย่ไข่มดแดงนะคะ นี่ค่ะ แหย่ไข่มดแดงที่สวนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยร่วงเยอะเลย โอ้ไข่ใหญ่ร่วงเยอะเลย โอ
ไม่เป็นไร้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปทำรังใหม่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาทำรังใหม่
มันอยู่ในสวนเรา ใช่ค่ะ
โอ้
มันอยู่ในสวนของเราเราจะแย่ยังไงก็ได้
นะคะ นะคะ ฝีมือการแหย่ของน้องสาว
เออ มือหมักเล่นค่ะ
มือสมัครเล่นค่ะ <laughs> ตัวจริงไม่อยู่มือสมัครเล่นมาลองกันค่ะ นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๊กให้ดู ในตะกร้า นี่ค่ะ ในสวนนะคะ นี่ค่ะ ไข่มดแดง นะคะ ดู นี่ค่ะ ไข่มดแดง เดี๋ยวรอ น้องเอาลงมานะ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน บรรยากาศในสวน อุ้ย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  โดนไข่ โดนมดแดงได้ไง โอ้ย อุ้ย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  นี่ค่ะไข่มดแดง แดง
แตกเลยเอาให้แตกเลย
ไม่แตกเลย เดี๋ยวมันก็ทำรังใหม่ นะคะ อีกประมาณ ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเรามาแหย่อีกทีหนึ่ง แล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะคะ บรรยากาศในสวน
มาดูมาดู
นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะ โอ้
เรามาดูผลงานของเรา
ดูผลงาน โอ้ดูดิค่ะ นี่นะคะ คาบไข่ออกคาบไข่ออกเลย โอ้โห สุดยอดค่ะ โอ้ย ขึ้นสายขึ้นสายอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นสายโอ้ ขึ้นสาย นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะ ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยอันนี้ เดี๋ยวก่อนหลบมดแดงก่อน หลบมดแดงมาดูวิวก่อนไม่ไหว โอ้ย มาดูวิวสวนก่อนนะคะ ไข่มดแดง เดี๋ยวไข่มดแดง โอ้ นี่ค่ะ ไม่ธรรมดา ฝีมือคนแหย่ก็ไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ ไข่ อุ้ย ใส่นี่ ได้การละทีนี้ นี่ค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอด ได้ไหมล่ะ <laughs> จะแหย่ดูเหรอ ค่ะ ใส่แป้งมันเนาะ ใส่แป้งมัน มดมันไม่ตายนะคะ เดี๋ยวมันก็ทำรังใหม่ นี่ค่ะ
ใส่ให้มันลื่น
เลย สุดยอดเลยดูดิ
ใส่ให้มันลื่น
โอ้
จะได้ไม่ไต่ขึ้นมาเรา
อ๋อ อันนี้
โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เสียใจนะคะ ไม่มี
เสียใจนะคะ ไม่มี
อย่าเอาแม่
เอาโยนไปตรงโน้นลูก
เอาไว้ในห้าง ในต้น ใต้ต้นไม้
ใต้ต้นมะม่วงเมื่อกี้ลูก นี่ค่ะ ที่จริงตอนที่มันเป็นรังครั้งแรก น้องบอกให้พี่เอาไม้ไปแหย่ไว้ เพราะว่ามันเหมือนกับแกล้งมันให้มันเป็นไข่ แต่ด้วยความที่พี่ไม่รู้เรื่อง <laughs> น้องถามว่าแหย่หรือยัง เออ แหย่แล้ว สรุปแล้วไม่ได้แหย่ มันก็เลยเป็นไข่ ไข่ไม่โต ไข่ไม่ตึงนะคะ ไข่เล็กๆ แต่ปรากฏว่าน้องมาแหย่ไว้สองรัง มันก็เป็นไข่โตทั้งสองรัง อันนี้คือความรู้ใหม่ของติ๊กนะคะ <laughs> ต้องแกล้งมดแดงก่อน ติ๊กก็ไม่รู้เรื่อง เป็นเดือนแล้วที่น้องมาแหย่ไว้สองรัง มันก็เป็นไข่ตึงทั้งสองรัง ไข่ใหญ่ทั้งสองรัง แต่ว่าอันที่ติ๊กไม่ได้แหย่นะก็คือเป็นไข่เล็กหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้เรื่องจริงๆ <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ นี่ ไข่มดแดง ค่ะ นะคะ ค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แหย่ไข่มดแดงค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ